สวัสดีค่ะจะมารีวิวของที่ซื้อมาจาก Union Mall นะคะ ซื้อมาจากร้าน 25 บาทกับร้าน 10 บาท นี่เลยนะคะ อันนี้ถุงของร้าน 10 บาทนะโอ้ทำไมเราถึงต้องแยกถุงกับป้ารู้ไหมเพราะว่ามันของมันเยอะของป้ากับของพี่สาวเราเนี่ย แต่ไม่ได้อยู่ของบ้านเดียวกันนะ พี่สาวเรากลับบ้านแล้ว แล้วเราก็จะไปนอนบ้านพี่สาวเรา ก็ไม่นะคะ มาดูของอย่างแรกกันเลย นี่นะถุงเป็นแบบนี้ค่ะ ดูของอย่างแรกกันเลยค่ะ ก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ ถ้าคนสงสัยว่ามันมีสกุชชี่ด้วยเหรอ มีค่ะ แต่ว่ามันมีแค่แฮมเบอร์เกอร์กับหมั่นโถไซส์กลางนะคะ มันไม่มีอย่างอื่นเลย หมั่นโถก็มีแต่สีเหลืองในกล้องมัน เป็นสีขาวอะค่ะ สีเหลืองอ่อนๆอะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะแบ็คอะไรสักอย่างค่ะ แฮมเบอร์เกอร์มีหลายหน้าค่ะ แต่พี่เราบอกให้เอาหน้านี้มานะ เพราะมันน่ารัก เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะ บีบแล้วถุงมันจะยับอยู่นะเดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ อย่างต่อไปก็จะเป็นแว่นตา เป็นแว่นตา น่ารัก มันไม่มีกระจกนะ เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ อย่างต่อไปก็จะเป็นกระดานนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขียนกับที่ลบนะคะ น่ารักมากค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะทีละอย่างกันเลย เดี๋ยวแกะแว่นตาก่อนดีกว่า อุ้ยอ่อนอ่ะ จะอ่อน ค่ะก็ ลองใส่ดูนะ น่ารักนะ คือไม้ตรงนี้มันอ่อนมากเลยนะคะ ต้องใช้การทนุถนอมเป็นอย่างสูง 100% ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาไปทิ้งนะคะ ขอทิ้งแป๊บนึงค่ะ ค่ะก็ทิ้งเรียบร้อยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะ แฮมเบอร์เกอร์กันก่อนเลย กันนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นิ่มมากเลยค่ะ slow ด้วยค่ะ slow นิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ slow นะคะ นี่ค่ะเป็นแฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้นะคะ มีสายห้อยเป็น black อะไรสักอย่างนี้ค่ะ มันไม่ยืดนะคะ ถ้าดึงแล้วขาดค่ะ นิ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปแกะหมั่นโถกันค่ะ ตอนนี้เราก็แกะใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาแกะหมั่นโถกันเลยค่ะ นี่ค่ะ มันรู้สึกเหนียวเหนียวมือนะคะ เหมือน slow มากเลยค่ะ เหมือนบัชบันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ <laughs> ถุงขาดค่ะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะแต่กลัวมันดำเฉยๆนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราค่อย หาอะไรมาปิดไว้ค่ะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะอุ้ยเหมือนซาลาเปาเลยอะเดี๋ยวก็จะมาแกะอันนี้กันเลยอันที่เราชอบมาก แบบ ตามจริงเราไม่เห็นนะที่เราบอกว่าเอาไหมเอาไหมเราก็บอกว่าเอา แต่เราไม่ได้เรียกว่าพี่เราเรียกว่าเจเจ มีไม้แล้วก็มียางลบด้วยนะคะ ชิง ว้าว มีหัว ด้วย มันอาจจะอ่านไม่ออกเพราะเราขี้เกียจเขียนนะคะเราเป็นคนที่ไม่ชอบเขียนหนังสือ บางทีก็ชอบบางทีก็ไม่ชอบบางทีก็น่าเบื่อบางทีก็ไม่น่าเบื่อหรอกค่ะ การเขียนหนังสือมันเป็นอย่างหนึ่งที่เราฝึกทักษะการเขียนสวยนะคะ เราไปติดข้างหลังแล้วก็ติดกับผนังแล้วก็เขียนก็ได้นะคะ ค่ะขออนุญาตเก็บก่อนค่ะเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ